มิสแกรนด์กาญจนบุรี ชุด พญานาคราชกาญจนบุรี พญานาคเป็นเรื่องของความเชื่อพื้นถิ่นในวัดถ้ำคีรีธรรม จังหวัดกาญจนบุรี ที่ประชาชนมาไหว้องค์ปู่นิลการนาคราช และแม่ย่ากัญญาวดีนาคีเทวี ชุดนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากพญานาควัดถ้ำคีรีธรรม สีสันของชุดจากงานศิลปะ ที่ประดิษฐานขอพรพระประจำวันเกิดหลากสีสัน เพื่อเป็นสิริมงคลให้สมดั่งใจปรารถนาสำหรับผู้แวะมาเยี่ยมเยียน ขอโชคขอพรเที่ยวเมืองกาญจนบุรี ออกแบบโดยคัมภีร์อลังการ